ทำไม Mark Selby ถึงได้ฉายาว่าฉลามหิน ทั้งที่เขาไม่ได้อยู่ในทะเล วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกกับฉายานี้ แล้วคุณจะรู้ว่าสนุกเกอร์ไม่ใช่แค่การแทงลูกให้ลงหลุม แต่มันคือศิลปะการต่อสู้ด้วยความแข็งแกร่งของจิตใจและความอดทน ที่มาของฉายานี้คำว่าฉลามหิน แสดงถึงความแข็งแกร่งและทนทานแบบสุดๆ เหมือนสไตล์การเล่นของ Mark Selby เขาขึ้นชื่อเรื่องเกมจิตวิทยา การวางหมากหรือการใช้รูปเกมเข้ามาช่วย ให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถเล่นได้ในแบบที่เขาต้องการ และการเล่นแบบนี้จะทำให้คู่แข่งเสียสมาธิและท้อไปได้ง่าย ๆ เลยครับ เพราะอย่างนั้นคนก็เลยบอกว่าเขาแข็งเหมือนหินไงล่ะครับ ไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่งทางด้านกายภาพเท่านั้น แต่จิตใจของ Mark Selby ก็แข็งแกร่งไม่แพ้กัน ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์กดดันขนาดไหน เขาจะอดทน ตั้งสติรอคอยจังหวะและโอกาสที่คู่แข่งพลาด แล้วปิดเกมภายในไม้เดียว เหมือนกับฉลามตอนที่ออกล่า มันจะเฝ้ารอให้เหยื่อพลาดหรือบาดเจ็บ แล้วจู่โจมเผด็จศึกภายในครั้งเดียว ตัวอย่างเช่นการเจอกับรอนนี่โอซิแวน นักสนุกเกอร์อันดับหนึ่งของโลกในรอบชิงชนะเลิศ World Championship สองพันสิบสี่ แม้ว่าในช่วงแรก Mark Selby จะโดนนำไปก่อน สิบ ต่อ ห้า เฟรม แต่เขาก็ใช้การเล่นที่รอบคอบและรูปเกมเพื่อทำลายจังหวะของรอนนี่ จนรอนนี่เองเริ่มจะกดดันและหัวเสีย Mark Selby พลิกกลับมาได้ในแบบที่ไม่มีใครคาดคิด เขาตีเสมอและคว้าชัยชนะไปด้วยสกอร์ สิบแปด ต่อ สิบสี่ เฟรม คว้าแชมป์ไปในรายการ World Championship สองพันสิบสี่ และนี่จึงเป็นที่มาของฉายาที่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยอย่าง ฉลามหิน หรือที่ต่างประเทศเรียกกันว่า Mark the Shark ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวของ Mark Selby อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องสนุกเกอร์มันๆแบบนี้ ที่นี่ที่เดียว หนึ่งสี่เจ็ด Boy